ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมินไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน แล้วก็มากับคลิป vlog เบื้องหลังการถ่ายเดี่ยวของเซียวจิวเกาชิงเฉินหรือว่าน้องนายของเรานั่นเองนะคะ จากวง INTO1 ซึ่งการถ่ายทำนอกสถานที่คนเดียวของน้องนายเนี่ย อุปสรรคมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะ กับคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำนอกสถานที่ของเพลง cover เพลง他不懂หรือว่าเขาไม่เข้าใจ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กับ vlog นี้ของน้องนายค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม มาดูกันว่าน้องจะฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็ถ่ายคลิป cover มาได้อย่างราบรื่นหรือไม่นะทุกคน
我们今天来南京嘛，然后我们就来一个公园，然后呢，本来是打算是先拍那个翻唱视频的，但是这里有一点神奇，是有很多卖东西的，我们不知道，但是现在我很饿，所以我觉得我要先买一些东西试一下。
มาสวนสาธารณะ ยังไม่ทันเริ่มคือวอกแวกแล้ว ดีมากลูกกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
我们拍了一个内容，我也染一个布。
อุปสรรคที่สองคือเป้งตุนตุน
然后就有冰墩墩在我的作品上，请期待一下。
ตั้งตารอแล้ว
这个是今年和过年中的最尴尬的时刻。
น้องพยายามทำอารมณ์อะทำอารมณ์ถ่ายแล้วคนแบบเดินผ่านไปผ่านมา น้องจริงจังอยู่แล้วก็หลุดยิ้มหลุดยิ้มตลอด
有人的吗？
First blood.
คัดถ่ายใหม่
Double kill. Triple kill. Quadra kill. Pentakill.
น้องต้องถ่ายกี่เทค
那个 fire，那个点了火的那个东西。
น้องกำลังพูดถึงถังแก๊สค่ะ
没有啊，
คือหน้าเหมือนมีหน้าคนยิ้ม
因为拍完东西了，然后现在就特别饿，因为早上还没吃什么。然后现在呢，就不知道要走哪里，因为我们刚刚走的太随意了，就想拍哪儿就走哪儿，然后现在我们就不知道了我们在哪里，可能回不去酒店了，怎么办？
โอ
然后刚刚有一个特别好的经验，
้
有一波
ประสบการณ์อะไรเอ่ย
阿姨们，让我们给他们拍个照，然后他们就很像一个女团，好可爱，就是他们就是站一排的，
<laughs> อาหยิมัน น้องนายบรรยายน่ารักมาก
然后就走下那个楼梯，然后就1、2、3、4、5、6、7、8，然后我就看到自己跟 INTO1 老的时候，你知道吗？就是年龄大的时候我们会这样的，因为 INTO1 其实就不是特别成熟，我们就很有幽默感，然后我觉得我们
โอ้ จริงเรื่องจริง
更长大的时候就这样， <laughs> 好可爱。但是我觉得特别好，
你也好可爱
因为就是他们， <laughs> 他们好可爱啊。那现在我们去吃东西。刚刚我们不是吃了那个关东煮吗？现在我还得吃一点东西。
ว้าว ว้าว
怎么吃啊？
ดูรอยยิ้มตอนเห็นของกินน่ะน้องนางอ่ะ
这个吗？哇，谢谢阿姨。
ยิ้มแบบมีความสุขความสุข
就这样了吗？就是卷一卷，卷一卷。
น้ำตาลทางนั้นเลยลูกเอ้ย เรากลืนน้ำลายทำไมก่อน
哇，好好吃啊！
กลืนน้ำลายทำไมก่อน
真的很好吃哦，这主要是这个糖太香了。我觉得，如果我吃完，我就跑3天。
ตัดภาพมาที่น้องนายยกดัมเบล ในห้อง
谁说我不吃饭？你看，
นี่มันขนม
我承认了，我就是一个胖子，但是我不管了，所以大家不用担心我不吃饭哦。这个就是
น่ารัก
已经吃完关东煮了，然后就再买了这个。但是呢，主要是要运动
ภาพดัมเบล
就够了。
ภาพยกดัมเบลก็ต้องมา
嗯，好吃， <laughs> 好冷。
อ้า อืม好吃好可爱น่ารักมากนะเสียวจิ่ว การไปถ่ายทำนอกสถานที่อุปสรรคล้านแปดนะคะ นอกจากอุปสรรคหลักๆแล้วก็คือของกินนะที่สวนสาธารณะก็คือมีของกิน ละลานตามากนะคะ แล้วก็น้องนายก็อดไม่ได้ที่จะ <laughs> เติมพลังด้วยของกินซะหน่อยนะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็มีคนผ่านไปผ่านมาเยอะมากๆนะ ไม่รู้ว่ากว่าจะได้คลิปออกมาให้เราได้ดูกันนี่น้องต้องถ่ายไปกี่เทค แล้วก็ต้องทำอารมณ์ไปกี่เทคนะทุกคน และกับคนที่บอกว่า เฮ้ยอยากให้น้องกินเยอะๆ น้องมาพิสูจน์แล้วนะคะ ว่าน้องกินเยอะนะ แต่ว่าน้องออกกำลังกายจ้า คือน้องก็คือ อยู่หอพักยกดัมเบลเล่นเวทนะทุกคน สุดยอดมาก ดูจากกล้ามแขนแล้วคือบอกเลยว่าหน้าน่ารักแต่หุ่นคือนักกล้ามอ่ะ โอเคก็จบนะคะกับ Reaction Vlog เบื้องหลังการถ่าย คลิป cover เพลง他不懂หรือว่าเขาไม่เข้าใจของเซียวจิ่วเกาชิงเฉินค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดูดีดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย เห็นแล้วก็อยากกินน้ำตาลปั้นเหมือนกันนะทุกคน ไปค่ะ